กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้น้องก็ทำตัวเลิ่กลั่กอยู่ <laughs> โอเคสำหรับ part ที่แล้วนะครับ ผมก็หลังจากที่เรารู้ว่าเรารู้วิธีทำไฟแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องไปหาของนะครับ เพื่อ หาทาง เอาไอ้บล็อกเวนั่นออกไปนะครับ ซึ่งผมก็รู้แล้วต้องมาทางไง น้ำมันเนี่ยน่าจะใช้ได้เลย นี่เอาผ้าชุบน้ำมัน ยังของมีไม่พออีกเหรอ การที่เราทำไฟได้เนี่ย น้ำมันอ่ะคือสิ่งหนึ่งเลย ที่เราต้องมี แต่ปัญหาคือเราจะเอาน้ำมันไง แล้วก็ยังไม่รู้วิธีเปิด ประตูเลยนะครับผมก็ ไอเซฟแบบผมยังไม่รู้เลยว่ามันเปิดไงมันแน่ อาจจะต้องมาเอาไฟในห้องนี้เปล่า Achieve way back for someone อันนี้มันเหมือน key item ที่เราต้อง ไปใช้นะครับ เดี๋ยวมันมีเสียงด้วย เอาแล้วตอนนี้เราต้องหาทาง คือบาร์รูมอะผมไม่รู้ว่ามัน ต้องทำยังไงอะคือ Panther คือผมไม่รู้มันคืออะไรนะ นั่นบอกว่า4อันอะ ใช่ปะ เพราะมันมี5ถ้าบวก4ก็เป็น9เนี่ย อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้กระดาษชำระคือผมไม่รู้ว่า Panther มันแปลว่าอะไรนะ มันแปลว่าชาวไร่อะไรคือชาวไร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยว เฮ้ย ตุ๊กตาขนาดเท่าเรานะครับมันดูเหมือน ศพจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้นี่ไงมันตัดขาไอ้ตุ๊กตานี่ มา จัดการให้ครับที่เราเจอไอ้ part แรกอะที่มันเดินหนีไปไหนไม่รู้อะ และไอ้ตุ๊กตาขนาดคนเนี่ยมัน สกัดขาเรามัน part ที่แล้วอะ เอ้า เฮ้ยมีเดี๋ยวมีมีดซ่อนอยู่ใต้เตียงไอ้ใต้เนี่ยใครเห็นบ้าง เออ ไม่รู้ใช่เปล่า โค้ดยังไม่ใช่อีกอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปหาก่อนว่ามันคือไหน ระหว่างที่ผม หาอยู่เนี่ย ก็คือผมแค่กลับมาอ่านไอ้ flame egg แล้วก็ได้ material มาแล้ว แล้วซึ่งเราก็เหมือนต้องไปหา Y ใช่ไหม เรียกว่าอะไร มัดกันแล้วก็เขียนทอต โอเคเราก็รู้ เหมือนเราต้องไปหาอะไรอีกอันหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ น้ำมันเหรอ คือมันเป็น G type with lag on with Y to create torch เราได้เสื้อมาแล้ว ได้เสื้อแล้วได้วูดมา แล้วก็มัด เข้าด้วยกัน นี่ไว้นี่ อ๋อลวดโอเค เราต้องไปหาลวดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี ตรงนี้ ทางซ้ายไปไม่ได้แน่นอน คือไอ้ chandelier เนี่ยคือผมงงมากเลย เนี่ยมันมีสี่อะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเอายังไงดีเดี๋ยวผมไปหา ไอ้รหัสก่อนกันให้รหัสมันเสร็จก่อนนะ ได้ไหมในรหัสนี้ อันนี้มีสี่ chandelier อัน barrel มันน่าจะเป็นรูปภาพอะรูปภาพมันมี2แล้วก็ถังเขาบอกว่ามี7อันนี้มี8อันนี้มี7 4872ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปเอารหัสก่อนเอาจริงๆนะ ท่านผู้ชมผมรู้แล้ว คือไอเนี่ย ไอเนี่ยมี4ถูกแล้ว ไอมี4ถูกแล้วไอ2เนี่ยมันต้องมาลบกับไอห้องน้ำซึ่ง5ลบ3มันได้2แล้วก็ไออันเนี้ยมี8อันเนี้ยมี2แล้วพอรหัสมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เอ้า เฮ้ยมันมีเรื่องแล้วเดี๋ยว barrel red door indoor room มี8อันนี้ถูก chandelier มี4ถูก Change room ลบ bathroom นะครับ เท่ากับ2อ่ะอันเนี้ย บาเรลมี9กันอ่ะ กูสุดๆแล้ว อ่ะไม่ใช่9อ่ะ7 4287ไม่ใช่ด้วย นี่กูดูคลิปที่เขาทำนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูลองหาใหม่กัน โอเค บาเรลมันไม่มีครับมันไม่ใช่รูปไม่ใช่อะไร คือไม่มีบาเรลในห้อง cafeteria โอเคเราเปิด save ได้แล้ว คือผมเพิ่งจะมา get อะคือแบบ เขาในคลิปเขาบอกว่า บาเรลที่จริงมันก็ไม่มีนะ เพราะมันก็เห็นเขาไปดูเขาก็ไปดู kitchen กันหมดเลยอะ อันนี้จะเป็นของที่คุณแม่นะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับ โหนี่มันกลิ่นเหมือนของคุณแม่เลยอะ เฮ้ยนี่มัน lamp ไอ้นี่นี่ไอ้ตะเกียง โหนี่มันน่าจะมืดมากเลยอะ ฉันต้องการแสงสว่างมากกว่านี้ ฉันขอยืมอันนี้ของคุณแม่หน่อยนะ อะไรอะ นี่มัน perfume น้ำหอม เอาว่ะล้ำลึก อันนี้พ่อเขายังทำงานอยู่งั้นเหรอ มาเรีย คุณหมอ อ๋ออันนี้มันตอนชูนี่หว่าเอ๊ะ คุณพ่อ อย่าบอกนะแม่มาเห็นนะ อายะอยู่นั่นเอง อย่าไปรบกวนคุณพ่อ อะไรอะ ไม่ใช่ว่าคุณพ่อบอกแล้วเหรอว่าอย่ามาใต้ดินนี้น่ะ คุณแม่ ชิบหายแล้วคุณแม่ดูแน่เลย เขา ฉันรู้อยู่แล้วว่าเขานอกใจฉันไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นน่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าผู้หญิงที่ เก็บมาเลี้ยงจากข้างถนน อ๋อมันคือมาเรียเป็นผู้หญิงที่กลับมาไอ้ นี่มันโง่มากจริงๆอะ อ๋อหยิบโกรธจัดเลยครับ คุณแม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่คุณแม่เป็นคนที่ใจดีมากแต่วันนั้นเธอ ต่างออกไปจาก เธอต่างออกไปนะครับแค่นั้นแหละ น้ำหอมนี่ ฉันจะเอา on this sir after that ตอนนั้นจากนั้นฉันก็เอาเก็บไว้ในเสื้อแต่ว่า เธอก็ดูแลมันอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นคุณแม่ ก็ได้มาจากคุณพ่อในวันครบรอบนะครับ ฉันจะเก็บมันไว้เพื่อมันเป็นโชคลางแล้วกัน ดีไหมคะคุณแม่ โอเค อะไรเฮ้ย เฮ้ยอีเวนต์ เวเลย เดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งตาย อยู่ดีๆแม่ง อีดอกชั่ว ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ไหมอ่ะเฮ้ย save ก่อนเลย อันนี้ part อะไรวะ part 3โอเค เล่นมา26นาที เสียเวลามากเลยเนี่ย อะไรไม่รู้โอ้ย อีดอกชั่วจริงๆเราต้องไปหาลวดครับลวดเราหาจากไหนได้มั่งวะ ไม่ได้ ทำไมรู้สึกว่าตุ๊กตามันหยิบเองวะ อันนี้รูปว่าไม่น่ามีอะไร ผมต้องไปหาลวดอะดิ ก็ยังไม่ชินกับไอ้ตรงนี้ นี่ไปไม่ได้ เราได้ตะเกียงมาแล้วไม่ใช่เหรอ ไปชุบน้ำมันปะ ลวดไปหาจากไหนได้บ้างเนี่ย โอเคเฮ้ยหลังบ้าน มีส่วน อาจจะเอา ไปไหนไม่ได้แล้วแม่งโคตรหลอนด้วยหลอนกว่า ในบ้านอีก มาหาลวด เดินทางหาลวดต่อเนี่ยบาเรลมันไม่มีเว้ยนึกว่ารูปภาพ คือมันอัปเดตใหม่แล้วก็ผมไปดูไอ้อันเก่าแม่ง เจริญเลย โอ้ย ลวดฉันจะไปหาจากไหนได้ เอานี่ไงเราได้ใช้ตะเกียงได้แล้ว ใครอยู่วะ Storage House ครับ ภารกิจก็คือให้เรามาที่ Storage House แล้วก็ รวบรวมเศษผ้า โอเคมีรู เฮ้ย snowball เข้าไปได้ เอาเลยละกัน snowball ช่วยหน่อยนะ ดึง ดึงดึงดึง เสียงอะไรไม่รู้ เราได้ material มาแล้ว อย่าแล้วเว้ยเฮ้ย เอ้า เดี๋ยวโอ้ไฟ โอ้มันโอ้ได้โปรด อะไรข้างหลัง อะไร มีใครอยู่ข้างหลังฉันเนี่ยเหรอ นี่ฉันอาจจะ คิดไปเองก็ได้ ขึ้นก่อนละ It's behind you not behind me โอเคพันพันพัน โอเค กระต่ายเราหาย ใช้ได้ไหมจุ่ม เรียบร้อยชุบน้ำมันแล้วเว้ย ต่อไป ตะเกียงมันเป็นตะเกียงไฟฟ้าครับเราไม่ซีเรียส มาห้องนี้ เดี๋ยวเราถือแล้วไปจุด อุ๊ย มีให้เลือกด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดแล้วก็เดี๋ยวจบ part กัน จุดเลย โอเคจุดไฟเรียบร้อยแล้ว อ๋อต้องรีบไปก่อน อะไรอ่ะ ดี เดวิลเหรอ โหวต มอนมอเดอร์อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่ไอ้นี่ทำไมมันเลือดอาบอ่ะ โอเคเผา โอ้โห ข่าวทั้งหน้า ลุกไหม้ลุกไหม้อ๋อมันไหม้ฉันแล้วอ๋อ โอ้เจ็บจังเลยช่วยฉันด้วย ไม่มีความทรงจำของไอ้ตุ๊กตาพวกนี้ใช่ไหม โอ้โหเกรียม อันนี้เป็น อ๋อเหมือนถังน้ำมัน ไอเราก็ไม่เห็น มัน แล้วเด็กเยอะด้วย โอ้โห ได้ button ที่มี โอ้ลูกตา โอเคเดี๋ยวผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันผมไม่กล้าไปทำอะไรต่อแล้วโอเคเดี๋ยวสำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยว part หน้า นะครับ part 4นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลุยไปช่วยพ่อกันต่อนะไม่รู้อะไรมั่งเนี่ยอุ้ยหลอนมากเลยนะยังไปไม่ถึงกลางเกมเลยมั้งเนี่ย โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับ bye bye นะระวังตัวกันด้วยนะ ระวังข้างหลังด้วยนะ
You, without you.